สวัสดีครับ วันนี้เอาพริกมาอัปเดตให้ชมกันหน่อยครับ นี่ครับ พริกมุมนี้ครับ ผมเคยถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วครับ งาม งามเหลือเกิน งามกว่านี้ก็นางสาวไทยครับ <laughs> ดูครับตอนนี้ครับ โล่งเลยครับ <coughs> เนื่องจากอากาศหนาวลมแรง แล้วก็อาจจะเพลี้ยลงหรือไงประมาณนี้ครับ ทำให้ใบเขาร่วงหมดเลยครับ เห็นไหมครับ แทบจะมองเห็นแต่เมล็ดเลยครับเนี่ยใบไปเกือบหมดเลยครับ เนี่ยครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เหลือเห็นแต่เมล็ดนะครับ เห็นแต่ลูกเขาครับ เห็นไหมครับ เห็นแต่ลูกพริกครับ ไปนี่ไปเกือบหมดครับ เนี่ยครับดูใกล้ๆเลยครับใบแทบไม่มีเลย เห็นไหมครับ ดอกเดิกหายหมดทั้งใบทั้งดอกนี่หายเกลี้ยงตอนนั้นโอ้ยดอกนี่ยังเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดเลยครับ เป็นหมดเลยนะครับ ลูกนี่ดกมาก ลูกใหญ่นะครับ ใบหายหมด ตอนนี้ก็กำลังพยายามแก้ไขอยู่ครับ <coughs> พยายามแก้ไขอยู่ ก็ ถ้าแก้ไขชุดนี้ไม่ได้ผลก็คงจะตัดครับ คงจะเก็บเมล็ดเขาเนี่ยครับ เก็บลูกเขาดกๆเนี่ยครับ ทั้งดกทั้งใหญ่นะครับ นะครับ ดูครับ ใบแทบไม่เหลือครับ ใบค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองแล้วก็ร่วงหมดครับ นะครับ จริงๆอ่ะบางลูกก็สุกแล้วครับเนี่ยเริ่มสุกแล้วเห็นไหมครับ เริ่มสุกมั่งแล้วเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ เหลือแต่ใบอย่างนี้เลยครับนี่ครับ ก็ส่วนวิธีแก้ไขเนี่ยครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ถ้าได้ผลก็จะเอามาแบ่งปันครับ รอดูว่าใบเขาจะฟื้นจะเขียวขึ้น จะดีขึ้นแค่ไหนครับ ก็รอให้ได้ผลก่อนครับ ถึงค่อยแชร์ค่อยแบ่งปันกันครับ เพราะว่าอาการอย่างนี้ น่าจะเป็นเพลี้ยลงหรือว่าเกิดจากอากาศที่มันหนาว เย็น ลมแรงที่แปรปรวนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เย็นหนาวมากแล้วก็ลมก็แรงมากครับ <coughs> ทำให้ใบค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองแล้วหายหมดไปครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพเก่าที่เคยถ่ายไว้ครับ มาเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไง กับสภาพตอนนี้ต่างกันเยอะเลยครับ ตอนนั้นนี่ถ่ายไปเงี้ยมองไม่เห็นเลยครับ ใบนี้เต็มสูง ตอนนี้เหลือแต่ลูกเต็มต้นครับ ใบแทบไม่มี นั่งดูข้างๆนะเห็นห่างเลยครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างนี่ห่างไปเลยครับ จากงามๆครับ ครับ <coughs> ก็เอามาแชร์ให้ดูครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ชุดหลังครับ ก็เริ่มเหมือนจะโดนแล้วเหมือนกันครับเนี่ย เริ่มจะเหลืองๆแล้วเหมือนกันนี่ครับ สังเกตดู คงจะไม่พลาดละครับ คงจะติดต่อเนี่ยยังเล็กอยู่นะครับก็โดนเริ่มเหลืองฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ น่าจะโดนด้วยกันแหละครับนี่ครับ เริ่มเหลืองๆบ้างแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวแต่ก็ต้องรักษาไปพร้อมกันแหละครับเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ มันนี่เริ่มเหลืองแบบนี้นะครับ ค่อยๆเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ค่อยๆเหลืองอย่างนี้แหละครับ การเริ่มต้นเขาเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยครับ เริ่มเหลืองแบบนี้เลยครับเนี่ย ใบเหลืองแบบนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยนี่ดอกคงจะหายหมดแล้วครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้ยังน้อยอยู่ครับยังน้อยนี่ครับ นี่เริ่มแบบนี้เลยแหละครับ เนี่ย ลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยครับ ยิ่งเพิ่งเริ่มจะออกดอกแล้วด้วยครับ ออกดอกแล้วก็ติดลูกพอสมควรแล้วด้วยครับ ก็ต้องรีบรักษาแล้วครับทีนี้ <laughs> ถ้าสูตรที่กำลังรักษาดูแลอยู่ ถ้าได้ผลไง เดี๋ยวเอามาแชร์แบ่งปันอีกทีหนึ่งครับสำหรับตอนนี้ เอามาให้ชมก่อนครับว่าพริกจากงามๆจากสวยๆใบใหญ่ใบดกดอกเต็มต้น ลูกใหญ่ลูกดกตอนนี้พริกเหลือแต่ลูกใบหายหมดครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ